สวัสดีครับวันนี้นะครับในมือผมก็คือ Huawei Y เจ็ด พี นะฮะซึ่งเป็นมือถือที่มีจุดเด่นก็คือเรื่องของการถ่ายภาพนะครับมือถือรุ่นนี้จะมีราคาที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าถ้าเกิดผูกโปรโมชั่นแพ็กเกจกับค่ายมือถือก็จะถูกลงนะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจะไม่มีบริการ Google มาให้นะฮะ รุ่นนี้เนี่ยก็จะมีจุดเด่นก็คือ กล้องครับผมสังเกตนะครับก็จะเป็นเรื่องของการออกแบบนะครับจะมีวับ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 นะครับรุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับกล้องสามเลนส์นะครับซึ่งมีความละเอียดอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็ถ่ายเป็นเลนส์วายนะครับแปดล้านพิกเซลแล้วก็มีเลนส์ที่เป็นเลนส์ depth นะครับถ่ายแบบชัดลึกชัดตื้นเนี่ยสองล้านพิกเซลนะครับกล้องหน้านะครับเขาจะเรียกว่าเป็น Punch Display นะฮะจะเป็นกล้องแบบเจาะรูนะฮะจะได้แรมสี่กิกแล้วก็หน่วยความจำที่หกสิบสี่กิกหน้าจอนะครับสังเกตนะครับตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าอ่ามันจะเป็นหน้าจอที่มันเต็มขอบเลยเพราะว่ามันมีกล้องอยู่ข้างบนเลยนะครับกล้องจะเป็นอยู่ด้านหน้าแบบเนี้ยอ่าจะเป็นอยู่ด้านบนกล้องเจาะรูนะครับมันก็เลยทำให้จอเนี่ยมันเต็มขอบเต็มจอเลยแต่ว่ามันจะไม่ได้แบบว่ามีล้นออกมาข้างนอกแบบนี้นะฮะหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดสามเก้า นิ้วนะครับจะมีความละเอียดที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ สำหรับรุ่นนี้นะครับในเมื่อมันไม่มี บริการ Google เนี่ยมันก็เลยมี Huawei App Gallery นะฮะซึ่งมีแอปต่างๆให้ใช้งานอย่างเช่นวงใน True Money อย่างเงี้ยแล้วก็สามารถที่ใช้แอปบางแอปได้นะครับอย่างอันนี้นะฮะเราก็จะมีแอปพวก Booking นะครับแอปที่ใช้แชทแอปต่างๆ TikTok ก็มีนะครับแอปช่องสามนะครับ ซี เอช สาม Plus เป็นแอปใหม่นะครับจากช่องสามแล้วก็ Agoda AirPay AliExpress นะครับ Ulight นะครับแล้วก็ ดี ยู Record คือ Record Screen นะฮะรุ่นนี้สามารถที่จะบันทึกวิดีโอหน้าจอได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้แอปอื่นช่วยนะครับถ้าเกิดจะบันทึกวิดีโอหน้าจอนะครับก็กดปุ่ม volume ขึ้นพร้อมกับ power ค้างไว้นะครับปึ๊บมันก็จะมีตรงนี้ขึ้นมานะครับก็ถ้าจะมีไมค์ก็คือ อัดเสียงใช้ในการ cast เกมอะไรประมาณนี้อย่างนี้ก็ได้นะครับก็ปิดเสียงแล้วก็เซฟเป็นในแกลเลอรี่นะฮะมาดูเรื่องของอันนี้ดีกว่าครับมันคือ Huawei App Gallery ซึ่งมันก็คล้ายๆกับ Gallery ของ Google นะฮะ ซึ่งอันเนี้ยนะก็จะมีแอปต่างๆที่ก็ยอมรับว่า อ่า Huawei กับ Google เนี่ยเขาก็อ่ามีกรณีกันเมื่อตอนปีที่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยบางแอปอย่างเช่น YouTube เนี่ยมันก็จะใช้งานไม่ได้บนนี้นะฮะแต่เราก็มีวิธีอยู่นะครับซึ่งเราสามารถใช้งานอย่าง Facebook เงี้ย Facebook เราก็พิมพ์เข้าไปได้นะครับอย่างเงี้ย พิมพ์ Facebook เข้าไปได้นะครับ พิมพ์บน store เลย นี่นะฮะอ่า Official App Download นะครับ มันจะมีลิงก์ให้ไปดาวน์โหลดนะครับ ก็กด Open นะฮะนี่อันนี้เราก็ใช้ Facebook อยู่นะครับ นะก็คือใช้งานได้ปกติ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะฮะ ถ้าเราจะเล่นเกมบน Facebook เงี้ย อย่างเราเล่นอันเนี้ย มันก็คือเล่นได้ปกติเลยครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะฮะ เนี่ยใช้งานได้สบายๆเลย นะฮะ อันนี้ก็คือถือว่าโอเคละใช้ Facebook ได้อะไรผมก็โอเคละ มาดูแอปดีกว่านะครับ แอปเนี่ยก็จะมีที่บอกว่ามี Huawei App Gallery ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีพวกแอปต่างๆ อย่างเช่น Office ก็จะมี ดับเบิลยู พี เอส Office นะฮะ อันนี้มีมาให้พร้อมในเครื่องนะฮะ แอปที่เราใช้งานนะครับ ก็จะมีแอปอย่างแอป Facebook ที่เราโหลดมานะครับ ซึ่งจะมีดาวน์โหลดเข้ามาเพิ่มได้นะครับ แล้วก็แอปช่อง สาม ไลน์ ที วี แอปช่อง เจ็ด Shopee จุ๊ก ทู ไอ Service แอปที่ตกแต่งวิดีโออย่าง InShot นะครับ แต่ว่าปกติผมจะใช้ KineMaster เนี่ย ตรงนี้ก็จะไม่มี แล้วก็จะมีเป็นอ่า Lazada นะครับ nPerf แอปที่ Speed Test นะฮะ แล้วก็พวกเกมต่างๆนะฮะอันนี้แบบให้ลองลูกลองเล่นดูนะครับ ทีนี้มันก็จะมีแบบว่าแอปต่างๆ ที่เราใช้คุ้นเคยอย่างเช่น TikTok เนี่ยฮะ จะมีแอปพวกการไฟฟ้าอะไรพวกนี้ รุ่นนี้นะครับรองรับการใช้งาน สอง บัญชีในเครื่องเดียว ซึ่งปกติแล้วอะถ้าเป็นเครื่องที่มันมีบริการ Google เนี่ย มันก็สามารถที่ดาวน์โหลด ไลน์ ได้ใช่ไหมครับ Messenger ได้ ก็ใช้ สอง บัญชีในเครื่องเดียวกันได้ แต่อันนี้มันมี Facebook มีแค่ Facebook ที่เราลงได้นะครับ ก็จะมีเนี่ย Facebook เนี่ย แล้วก็มีนี่ Facebook อันที่สองนะครับ มี สอง บัญชีสำหรับ Gmail นะครับ ผมใช้ตัวนี้เลยชื่อ All Email นะครับ หรือไม่ก็ Blue Mail เนี่ยอันตัวเนี้ยคิดว่ามันน่าจะเอามาช่วยในการใช้งานได้นะครับ อีกอันนึงเกมนะครับ ถ้าเราเล่นเนี่ย ใครเล่นเกมนะครับ นี่ฮะ อันนี้คือเกมยอดนิยมเนี่ยก็คือมีให้เล่นตามปกตินะครับ อันนี้ไม่ต้องไปห่วง ไม่ต้องซีเรียสละเกมที่ให้เล่นเยอะเลย แต่ว่าถ้า อาร์ โอ วี ก็อาจจะต้องหาตัวเลือกอีกทีหนึ่ง รุ่นนี้เนี่ยนอกจากจะรองรับการใช้งานนะครับ ก็จะมีเรื่องของ การสแกนนิ้วนะครับ ก็ข้างหลังเขาจะมีตัวสแกนนิ้วอยู่นะครับ แบบนี้สำหรับการสแกนใบหน้านะครับ ลองดูปุ๊บหน้าครับ พอเจอใบหน้าเรามันก็จะสแกนใบหน้าไวดี ก็คือกล้องมาอยู่ตรงนี้นะครับ รุ่นนี้เขามีแบตเตอรี่ครับ สี่พัน มิลลิแอมป์ซึ่งเราก็สามารถใช้งานได้คล่องตัว อ๋อ อีกทีหนึ่งมาดูเรื่องของพอร์ตดีกว่านะฮะ รุ่นนี้เนี่ยก็ยังมีพอร์ตที่เป็นพอร์ตหูฟัง สามจุดห้า อยู่นะฮะสำหรับคนที่อยากจะใส่หูฟังแบบเดิมนะครับ แล้วก็ไอตัวชาร์จตัวเนี้ยมันจะเป็นไมโคร ยู เอส บี นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลำโพงเป็นไมค์ก็รุ่นนี้นะครับก็จะรองรับซิมการ์ดนะครับ เป็นซิมการ์ดที่เป็นนาโนซิมอยู่สองซิม แล้วก็หนึ่ง micro เอส ดี นะครับ ซึ่งหน่วยความจำในตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีอยู่ที่ หกสิบสี่ อยู่ละ แต่ว่าเราใส่เพิ่มก็ทำได้ใส่ได้เลย รุ่นนี้จะเป็น Android เก้า นะครับ อี เอ็ม ยู ไอ เก้าจุดหนึ่ง Phone Clone ก็จะเป็นบริการที่ทำให้เราสามารถที่จะย้ายข้อมูลจากมือถือเครื่องเก่ามาที่เครื่องใหม่ได้เลยนะครับ Phone Clone เป็นอย่างนี้นะฮะ ก็จะเป็นเครื่องใหม่เครื่องเก่าใช้ในการย้ายข้อมูลได้ง่ายนะฮะ อีกอันนึงจะชื่อว่า Drive Mode นะฮะ ก็จะเป็นโหมดที่แบบเราขับรถนะครับ แล้วพอเราขับรถปุ๊บอะเราก็จะไม่อยากให้แบบว่ามี noti อะไรมารบกวนสมาธิในการขับรถของเรานะครับ ถ้าเกิดขับรถเสร็จก็กลับไปนะครับ Huawei Y เจ็ด พี เนี่ยมันมาพร้อมกับ Huawei App Gallery ไง ซึ่งจริงๆอ่ะ Huawei เองเขาก็ทำการบ้านเยอะนะครับ เขามีตัวช่วยให้เรานะครับ ก็คืออย่างเวลาเราโหลดแอปอย่างเงี้ย อ่า แล้วเราก็จะมีแบบว่า เนี่ย สมมติ สมมติว่าใครใช้ Huawei Mate สามสิบ Pro ใช่ไหม อ่า แล้วอันเนี้ยก็จะมีแบบแอปยอดนิยมมีแนะนำอะครับ ว่าเราจะใช้แอปอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือไม่ก็ในเว็บไซต์ของ Huawei อะครับ ใครที่ใช้ Huawei Y เจ็ด พี มันจะมีคำแนะนำให้อยู่นะครับ ลองกดเข้าไปดูได้นะ ว่าเราจะใช้งานแอปอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นของ Huawei Mate สามสิบ Pro นะครับ ซึ่งมันก็จะมีข้อมูลเป็นแบบ community ช่วยอัปเดตอะครับว่า เออเนี่ยมันมีแอปอะไรที่ใช้งานได้บ้างเนี่ย อันนี้ครับเป็นคำแนะนำนะครับ ผมมองว่าตอนนี้มือถือราคา ห้าพัน เนี่ยสิ่งที่ดีคือกล้องครับ เดี๋ยวผมมาให้ดูนะฮะ อันเนี้ยมันจะมีกล้องที่เราถ่ายอยู่นะครับ อันนี้มาให้ดู
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ Huawei Y เจ็ด พี นะครับ เป็นวิดีโอกล้องหน้าที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะฮะ ที่ สามสิบ เฟรม per sec นะครับ
อ่า นี่คือการถ่ายภาพเพราะว่ารุ่นเนี้ยมันก็รองรับการถ่ายที่เป็น ultra wide ไง มันก็ทำให้แบบว่าเราถ่ายแบบโหยาเยอะแยะเลยเนี่ย คือได้เก็บได้ในภาพเดียวเลย อันนี้ถ่ายกล้องหน้านะครับ เป็นในห้างนะครับ ก็ ภาพสวยดีนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการถ่ายที่ อ่า ตู้เกมนะครับ นี่ ก็จะดูเรื่องของการโฟกัส การกันสั่นอะไรประมาณนี้นะฮะ
อ๋อมีโลกจริงด้วย อย่างนี้เหรอ เย้ เออ
อ้าวมันไหลลงมาแล้วนะลูก
นั่นเหรอ หมดแล้วเหรอ หมดแล้ว
ทีนี้นะครับเวลาเราถ่ายเนี่ยผมจะทดสอบกับการถ่ายเวลาเราถ่ายย้อนแสงครับคือปกติแล้วอะเวลาถ่ายย้อนแสงหน้าเราจะมืดใช่ไหมฮะแต่ว่าอย่างรุ่นนี้มันทำให้หน้าเราแบบว่าดูดิ ข้างหลังมันเป็น แสงใช่ไหมฮะเออแทนที่หน้าเราจะมืดอันนี้มันทำให้หน้าเราสว่างก็อันนี้คือถ่ายใน อาคารในออฟฟิศทั่วไปนะครับนี่เลยอันนี้ก็ถ่ายที่ห้องคอนโดผมนะฮะ หรือว่าตามสภาพแสงต่างๆก็นี้ปรับแสงนิดหนึ่งนะฮะ ก็นี่โอเคสวยดีครับ อ่าก็ถือว่ามันเป็นรุ่นที่น่าสนใจนะเพราะว่ามันครบเลย ห้าพัน บาทแรมสี่กิกนะครับแล้วก็มีหน่วยความจำหกสิบสี่กิกนะครับมีสามกล้องนะครับถ่ายเลนส์วายได้แล้วก็อ่ามีกล้องหน้าที่เป็นแบบเจาะรูแบบนี้นะครับ อ่าดีเหมือนกันแต่ว่าจุดหนึ่งก็คือเรื่องของบริการหัวเว่ยนั่นเองนะฮะขอบคุณที่ตามแล้วก็สวัสดีครับ